แต่ว่าในขณะเดียวกันนะครับในฝั่งยูเครนณขณะนี้ครับ หลังจากที่ตลอดสองเดือนที่ผ่านมานี้นะครับพวกเขาเนี่ยต้องสูญเสียรถถังหลัก ในฝั่งของสหรัฐก็คือรถถัง เอ็ม หนึ่ง เอ หนึ่ง ก็มียอดที่มีการระบุออกมาแล้วว่าแปดคันนะครับต้องได้รับความเสียหาย ไม่สามารถที่จะกู้ซ่อมแล้วก็นำกลับมาใช้ได้คืน อเมริกานั้นได้มีการส่งรถถังรุ่นนี้นะครับถึงสามสิบเอ็ดคัน จนกระทั่งนะครับเมื่อรถถังเหล่านี้ครับมันได้รับความเสียหายแล้ว สหรัฐจึงให้ยูเครนนั้นต้องทำการถอนรถถังทั้งหมด ออกจากพื้นที่ในแนวหน้าของสงคราม เพราะไม่เช่นนั้นแล้วครับยูเครนเนี่ยก็ต้องเสียรถถังเอบรามเพิ่มเติมอีก ทีนี้เมื่อมีการสูญเสียรถถังไปแล้วนะครับสิ่งที่มันตามมาก็คือว่าบริษัทเหล็กยักษ์ใหญ่ของยูเครนนะครับพวกเขาเนี่ยก็เลยให้ความช่วยเหลือ นั่นก็คือการสร้างเกราะ เรียกได้ว่าน่าจะเป็นเกราะแบบ handmade นะครับที่มีการทำขึ้นมาเองแต่ว่าเกราะที่มาจากฝั่งของยูเครนนั้นดูแล้วว่ามันน่าจะมีความประณีตกว่า มันเป็นลักษณะเป็นเกราะแบบตะแกรงเหล็กที่บริษัท Metinvest Group ก็เป็นกลุ่มโรงงานเหล็กถือว่าเป็นรายใหญ่ที่สุดของยูเครนกลุ่มโรงงานตรงนี้นะครับก็เลยช่วย ในภาคทหารนะครับก็คือการสร้างชุดเกราะที่เป็นแบบตะแกรงเหล็กนะครับเป็นแบบ modular ก็สามารถนำไปประกอบ ทีนี้การสร้างตะแกรงเหล็กเหล่านี้เรียกได้ว่าเขามีการสร้างอย่างหลากหลายซีรีส์นะครับเพื่อนำมาใช้กับรถถัง เอบราม ก็ส่วนหนึ่ง ส่วนหนึ่งก็นำไปใช้กับรถถัง ที หกสิบสี่ หรือ ที เจ็ดสิบสอง นะครับรวมถึงซีรีส์อื่นๆด้วยครับที่ยูเครนมีการออกแบบขึ้นมาเอง ซึ่งในปัจจุบันนี้ครับบริษัทก็ได้มีการออกมากล่าวว่าพวกเขาได้มีการผลิตและส่งมอบชุดเกราะเหล่านี้นะครับประมาณ ยี่สิบห้า ระบบ โดยที่ เจ็ด ใน ยี่สิบห้า เนี่ยครับมันจะเป็นชุดเกราะสำหรับรถถัง เอ็ม หนึ่ง เอบราม ที่ได้รับจากสหรัฐอเมริกานะครับ แต่ว่าบริษัทเหล่านี้นะครับไม่เคยมีการคิดค่าใช้จ่าย เรื่องของการผลิตเกราะที่เป็นรูปแบบตะแกรงเหล็กแบบนี้นะครับให้แก่กองทัพ คือพวกเขาบอกว่าเกราะแบบนี้นะครับมันมีน้ำหนักที่เบา มันจะไม่ทำให้ความคล่องแคล่วของรถถังนั้นต้องสูญเสียไป และเกราะตะแกรงเหล็กแบบนี้นะครับถูกออกแบบมาเพื่อใช้ในการป้องกันโดรนประเภท เอฟ พี วี โดยตรง ซึ่งมันก็เป็นโดรนที่ถูกใช้งานในภาคพลเรือน แล้วมันก็มีราคาที่ถูกมากครับ ไม่แพง นอกเหนือจากการติดตั้งเกราะแบบตะแกรงเหล็กแล้วครับ รถถังเอบรามนั้นก็มีการติดตั้งพวกเกราะปฏิกิริยา อี อาร์ เอ ด้วยครับ บริเวณป้อมปืนแล้วก็ด้านข้าง เราก็จะสังเกตเห็นว่าครับรถถังเอบรามของยูเครนในช่วงเวลานี้ครับมันมีการติดตั้งเกราะเนี่ยนะฮะ ล้อมตัวไปหมดเลยครับมีทั้งป้อมปืนมีทั้งเกราะปฏิกิริยาทีนี้เรื่องของเกราะปฏิกิริยานั้นถามว่ามีการติดตั้งทำไมครับ มันใช้งานกันคนละประเภทครับอย่างเกราะปฏิกิริยานั้นก็ใช้สำหรับการป้องกันขีปนาวุธต่อต้านรถถัง หรือจะเป็นพวกจรวด อาร์ พี จี เจ็ด ครับแบบนี้น่าจะมีการใช้งานได้ผล แต่ถ้าหากว่าเป็นพวกโดรน เอฟ พี วี เกราะปฏิกิริยาดูแล้วว่าไม่ค่อยมีความเหมาะสมเท่าไหร่อาจจะมีความสิ้นเปลืองเกินไป บริษัทเหล็กของยูเครนนั้นก็เลยทำการช่วยเหลือ ทางกองทัพนะครับก็คือการผลิตเกราะดังที่ท่านผู้ชมได้เห็นในรูปภาพนี่นะครับ ก็เอาเป็นว่าณขณะนี้ครับรถถังเอบราม หรืออาจจะเป็นรถถังรุ่นอื่นๆนะครับที่มันมีการผลิตในโซเวียตนะครับจะต้องได้รับการป้องกัน ที่เกี่ยวข้องกับเกราะครับโดยเฉพาะเกราะเหล็กเสริมแบบนี้ และเราก็จะสังเกตเห็นว่าในสงครามปัจจุบันนี้ครับก็เริ่มที่จะมีการพัฒนาเกราะตะแกรงเหล็กแบบนี้นะครับนำมาใช้ในรถถัง ค่ายต่างๆเช่นกองทัพอิสราเอลก็มีการนำตะแกรงเหล็กนะครับเป็นหลังคาเนี่ยมาติดตั้งบนรถถังเมอร์คาวา ก็เพราะว่านักรบฮามาสเนี่ยนะครับได้มีการใช้โดรน เอฟ พี วี ซึ่งถือว่ามันเป็นโดรนที่มีราคาถูกมากครับแล้วก็นำมาต่อสู้กับกองทัพอิสราเอล จนได้ผล พวกเขาจึงได้มีการดัดแปลงรถถังถึงแม้ว่าเกราะแบบนี้นะครับมันอาจจะไปลบความสวยงามของรถถังนะครับแต่ก็ถือว่ามันก็ใช้งานได้ผล นอกเหนือจากตะแกรงเหล็กนะครับที่ใช้รับมือโดรนประเภท เอฟ พี วี แล้วก็มีการติดตั้งเกราะปฏิกิริยา อี อาร์ เอ เพื่อใช้รับมือจรวดต่อต้านรถถังหรือ ขีปนาวุธต่อต้านรถถังนะครับก็ยังมีการติดตั้งเรื่องของระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์เพื่อใช้สำหรับการตัดสัญญาณโดรนนะครับที่มันมีการไปเชื่อมโยงต่อผู้บังคับ บริเวณด้านหลังของพื้นที่สนามรบ